น็อปมา
ได้
ภูยังไม่เสร็จภู
คนสุดท้ายครับ
คนสุดท้ายต้องคนขวาด้วย
พี่นุ้ย
เชิญครับ
พี่นุ้ย
พี่นุ้ยกลับมาก่อน
พี่ไม่ได้จริงปรบมือให้กับบัสด้วยครับปรบมือให้บัสครับ
เฮ้ยพิมพ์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 
ภูไม่บีบพิมพ์เลย
พิมพ์
ยังไม่โดนครับ
ไปไปไป
เอาแล้วทำมันไว้เยอะซะด้วย
ภูขอ full power
อันนี้ของจริงอ่ะผมบอก
ขอแบบ full power
ขอแบบเหยียบนิด
ภู
เอาแบบ makeup หลุดเลยอ่ะ
คุณคนอยากไม่อยากเห็นหน้าเพื่อนเป็นรอยแบบรอยนิ้วใช่ป่ะ
โอ้โหถกแขนเสื้อแล้วอ่ะ โอ้
อันนี้บีบแล้วรูดด้วย
บีบรูดมันถูออกมาเลยอ่ะ
ปรบมือครับปรบมือ ไปต่อฮะ
นี่คือขนาดแค่อันแรกนะครับทุกคน
แค่อันแรกเท่านั้นนะไปต่อฮะ
จะไปเอาคืนใน react ครับ
Post-it ต่อไปนะครับที่ได้ ทำไมมันติดกันนะ โอเค สำหรับ Post-it นี้นะฮะเขาบอกว่า อยากให้น้องๆส่งยิ้มชายวิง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 ให้เพื่อนๆอีก11คนจากพี่น้องเล็ก พี่น้องเล็กอยู่ไหนฮะ
พี่น้องเล็ก
พี่น้องเล็ก
คือ
แม่หรือเปล่า
แม่พี่
แม่ผมชื่อเล็ก
พี่น้องเล็ก
น้องเล็กอยู่
เอาคนไหนครับ
เขาเขียนมุมขวาว่าพี่น้องเล็ก
พี่น้องเล็ก
พี่ของ
เอาลูกเล็กก่อนได้ไหม
ลูกเล็ก
ลูกเล็ก
ต้องเป็นยิ้มส่งยิ้มให้เพื่อนๆอีก11คนแบบชายวิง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 
โอเค
เอาแบบตอนที่วิ่งอ่ะ
พอแล้ววันนี้มันเยอะแล้ว ถ้าผมต้องทำยังไงครับหมายถึงว่า
ส่งให้ทุกคน
ส่งให้ทุกคน
ยิ้มเลยฮะ
อันนี้เริ่มแล้ว
ยิ้มชาย
เอายัง
เอาแล้ว
อย่าให้คิวให้
หมายถึงว่าผมต้องยิ้มให้ใครบ้างทุกคน
ทั้ง11คนเลย
ในนี้ทีเดียวเลย
ใช่ใช่
งั้นคุณไปยืนตรงนู้นไหม
แล้วก็ซีนใหญ่ด้วยทุกคนช่วยกรี๊ดหน่อยได้ป่ะมันแบบมันเงียบอ่ะใช่ป่ะ
เอาแบบชายวิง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 นะโอเคถ้าพร้อมแล้วพิมพ์วสุฮะ1 2 3ชายวิงวิงวิง
วิงวิงต้องเห็น
ฟันต้องเห็นฟันต้องเห็นฟันอันนั้นวิ่งอันนั้นวิ่ง
โอ้
วิ่งเลย
กรี๊ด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 
โอเค
พี่ขอ
ก็แค่นั้นแหละช่วยกันหน่อย
ได้แล้วคนต่อไป
จังจัง
จังเหรอ
อันนี้ได้ให้ครบเลยเหรอ
ใช่
โอเคจัง
ต้องครบทุกคน
อ้าวจังไป
ขอทุกคนเงียบๆเลยนะครับ
เดี๋ยว
ครับผมนะก็เห็นใจผมกันด้วยนะครับทุกคน
เอาคุณไปตรงนู้นเลย
สงสารพี่รันปะ
จังมาจังมา
อันนี้ผมทำเลยปะ
ใช่ฮะ
เอาเลย
ส่งยิ้มแบบชายวิ่งวิ่งวิ่ง
เป็นไรเป็นไรเป็น
จังวิ่งวิ่ง
จังจังยิ้มจัง
ยังไง วิ่งวิ่งเป็น
จังเขาให้ยิ้มจัง
ให้ยิ้ม
เฮ้ยขอทุกคนขอดังๆรอบหนึ่งนะ1 2 3
เออน่ารักออก
ได้
รอดไปครับรอดไป
ใครเปอร์
ปากทำไมวะ
เอก่อน
เอ
เอไป
เอไป
เอเอฮะ ยิ้มแบบชายวิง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 
อ๋อแบบยิ่งกว่าจั๋งอ่ะ
เออส่งเสียงนะทุกคนส่งเสียงนะยิ้มแบบชายวิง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 ฮะเอเอ
แหมคนนี้นี่ไม่ต้องขอเสียงก็มีเสียงกรี๊ดนะ
คนต่อไปคนต่อไป
ผมเองฮะ อันนี้ผมต้องขอเสียงหน่อยครับผม
อันนี้ขอเงียบๆครับขอเงียบๆนะครับทุกคน
ขอเสียงอะไรนะเดี๋ยวเบิร์ดจะยิ้ม เฮ้ยอย่ามานัดกันอย่างนี้สิอ่ะ3 2 1อ่ะเห็นไหม ไปภูธัชชัยต่อ
เห็นไหม
ได้นะภูนะอ่ะเราขอย้ายตำแหน่งได้ไหมระหว่างยืนเพราะยืนซ้ายขวากล้องจะเก็บไม่ได้ให้ยืนตรงกลางเวที พี่ภู
ไปอย่างนั้นไปอีก
ไปเริ่มที่ภู
มา
ก็หวยตกที่ผมคนแรกซะด้วยดิ
ใช่
คนไทย
ยิ้มชายวิงวิงทั้งสองข้างเลยภู
คนท้ายๆเริ่มสั่นๆแล้วนะครับผม
ครับ และนี่คือชายวิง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 ไอ้
ยิ้มให้ใครอ่ะ แล้วเพื่อน
บีบยิ้มให้เพื่อนไหมเหรอเพื่อน
เพื่อนอยู่ไหน ไปต่อครับ
ต่อฮะ next ฮะ next ชายวิงวิงชายวิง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 ใจชายวิงวิง
เขินครับเขิน
คนต่อไป
ดาวผมมา
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
และไทย
ไม่เขาชอบเห็นฟันยิ้ม32ซี่ เห็นแฟนคลับชอบส่งแต่ว่าจริงๆผมมี30ซี่เพราะว่าถอดไป2ซี่ ยิ้ม30ซี่
และนี่คือยิ้ม30ซี่ชายวิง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 ของไทยฮะ
ครับผม
ต่อฮะต่อฮะใคร ต่ออาจินวุกมา
คนนี้ผม
พี่วุฒิครับ
ไม่ผิดหวัง
พี่จินขอยิ้มแล้วเสียงดังด้วยได้ไหม
คนนี้คือเล่นใหญ่
ขอยิ้มจินวุก
แต่ว่า อย่างนี้คนก็คาดหวังแล้วเนี่ย
เร็วขอยิ้ม
ขอเสียงดังเสียงดัง
เสียงดัง
ยิ้มแบบมันไหน
เสียงดัง
ยิ้มจินวุกฮะ เหลือใคร
ชลาลายเครียด เครียดจริง
ปกติผมยิ้มไม่ค่อยเก่งเลยครับ
หรอเอาไงดี
ขอแบบปลากระพง
1 2 3
เธอมากับ
ชายวิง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 
กับคน
ตาม ไปครับต่อไป
ขุนพล
เขาแบบไม่แอคได้ไหมครับคนนี้
ไม่อันนี้บีบเขาไม่ให้หล่อเลยเขาบอกห้ามหล่อ
ครับ
เขาบอกวิงวิงไม่หล่อ
ผมจะพยายามหล่อให้ได้น้อยที่สุด
แหม
ขุนพลต้องกดความหล่อลงหน่อย
ผมพยายามก่อนนะครับ
นะช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอเค
นับให้หน่อยนับให้หน่อย
วาง character มาดีจริง
ใช่ฮะโอเคขุนพลยิ้มแบบชายวิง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 1 2 3ชายวิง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 
เฮ้ยอะไร หิวอ่ะหิวหิว
หิวอะไร
อันนี้ยิ้ม
ผมไปต่อ
MK
มาคริสมาคริส
โอ้ยคนสุดท้าย
แล้วคนก่อนหน้าเขาทำไว้อย่างนี้ผมทำไง
มีคนหลังคนอีกคนนึงไม่ต้องห่วง
โอเคมาร์คคริสพร้อมนะมาร์คพร้อมแล้วยิ้มแบบชายวิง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 หนึ่งสองสามชายวิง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 
หาเสียงวะเนี่ย
วิงวิง
พี่มาก
ง่วงง่วงง่วง
ผมว่าคนสุดท้ายเป็นคนที่ยิ้มสวยที่สุดครับ
คนนี้นะต้องแบบว่า <coughs> ต้องสุดที่สุดคือแบบต้องแบบฉีกเลยยิ้มต้องฉีกถึงหูเลย
โอ้ย
ใช่
ขอดูหน่อย
คือผมว่าคาดไม่ถึงกันจริงๆคนนี้
คุณอย่าบอกนะว่าคุณจะหันไปยิ้มด้านหลังอ่ะมันจะตลกไปนะ
อย่าบอกนะว่ายิ้มปุ๊บแล้วปิดตา
อย่าบอกว่าจะหันไปด้านหลัง
อันนี้คือ
ยิ้มเห็นฟันอ่ะ
อันนี้คือดักทุกทางที่เป็นไปได้หมด
ยิ้มแบบกระดุมหลุดเลย
แต่อลันทำได้อยู่แล้วฉีกพร้อมฉีกเสมอถ้าเพื่อนดักโอเคพร้อมนะ
ยิ้มแล้วกระดุมหลุด
ขอแบบบอส
ฟันนะไม่ใช่ฉีกเสื้อนะ
แหม
และนี่คือยิ้มชายวิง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 ของอลัน
วันนี้
ชายโอ้ยยังไงยิ้มชายวิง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 
เดี๋ยว
ใจเย็นเขาให้ยิ้ม
วิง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 ครบยังครบยัง
เฮ้ยได้ได้
ปรบมือครับปรบมือปรบมือ
เดี๋ยวก็โดนเปาะซะเลย
สุดท้ายแล้วนะฮะ
โดนเปาะ
สุดท้ายนะฮะ BEUS to BUS นะครับและโจทย์สุดท้ายที่ BEUS อยากให้ BUS ทำโอ้มันติดกันและโจทย์ข้อนี้อยากให้ทั้ง 12 คนทำท่า BB พร้อมสะบัดผมแบบหล่อๆ
โอ้โห
ถนัดเลยอ่ะ
บีบีพร้อมสะบัดผม
ทำพร้อมกันไหมครับ
พร้อมกันครับพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
ก็จะเป็น feel bus beats bounce bang
โอเคนะโอเคนะพร้อมนะพร้อม
สะบัดผมตอนปึ้งใช่ไหม
ทำดีๆ
ปึ้งปึ้ง
ทำดีๆนะเขาชอบตัดคลิปกันนะฮะเผื่อคุณได้ moment หล่อๆเท่ๆนะฮะ
เอ้ย
engage นี้ engage ตัดนี้เพื่อคุณมา
สะบัดผมแบบหล่อๆกล้องพร้อมกล้องพร้อมทุกคนพร้อมให้สัญญาณกันเนาะบัสให้สัญญาณกันเองใช่ไหมนับเองนะโอเคนะนับกันเองนะโอเคทุกคนเตรียมตัวฮะ
ได้
ใครนับเลย
ยังอยู่กับเราไหมฮะยังอยู่นะโอเค
ครับผม
อยู่ครับยังอยู่อะ
เอ้ย
ผมว่า
ผมรอดูใน TikTok นะครับเดี๋ยวตรวจงาน
สโล
เย่เย่เย่สวยโต
ชิงตรงไหล
เป็นมาเวโนเวโนโก
เดี๋ยวเมื่อกี้มีตัดอีกผมว่า
ตุกูปิดูปะปะปะ
สกูปิดู
ตอนแรกใส่แว่นอย่างนี้ปกติปุ๊บรูปที่สองปัดไปคำว่าปะเนี่ยเป็นรูปสะบัดผมแล้วสกูไปดูปะ
ปะเขารู้ทันพวกเราหมดแล้วนะฮะศิลปินรู้ทันพวกเราหมดแล้วนะฮะ
รู้ครับดูตลอด
ฉีกนะฮะฉีก
ตามทันแล้ว
อย่าทำให้เหมือนเดิมนะฮะเขาตามทันหมดแล้วโอเค mission นี้สำเร็จปรบมือ
เย้
ตื่นเต้นมีความสุขปรบมือตื่นเต้นมีความสุข
เย้
Mission ต่อไปเมื่อสักครู่นี้ BEUS ท้าบัสแล้ว รอบนี้บัสขอท้า BEUS ใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ครับ
ท้าอะไรครับ
ท้าอะไร
ท้าอะไรครับพี่นุ้ย
พี่ไทยคุณจะท้าไม่ใช่เหรอ
อ๋อบทผมคือต้องบอกเลยว่านะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยในมือเนี่ยจะมี SUNSILK Diamond Shine อยู่ใช่ไหมครับทุกคน
เซรั่มเนาะเซรั่ม
เซรั่ม SUNSILK Diamond Shine ใครมีผมขอชูขึ้นมาหน่อยครับ
ชูขึ้นมา
มีไหมฮะ
เซรั่ม Diamond Shine ใช่ถูกต้อง
ชูขึ้นมาครับชูขึ้นมา
เฮ้ยโอ้
ทุกคนเลย
ทำดีทุกคนทำดีทุกคนชูขึ้นมาฮะชูขึ้นมา แล้วยังไงต่อไทย
แล้วยังไงต่อพี่มัสุ
พวกผมขอ
คุณจะขออะไรครับ
คุณขออะไร
ขอให้ทุกคนแบบร่วมมือกันแบบว่าสมมติกด SUNSILK Diamond Shine Serum ลงไปบนมือนะครับ
ครับผม
เพราะว่าอะไรต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ผมเห็นผมทุกคนเนี่ยคือแบบ
คุณจะอะไร
คุณจะว่าอะไร
อะไรนะ
จะพูดอะไร
จะว่าเหรอ
ทำไมอ่ะ
ผมสวยกันทุกคน
ไม่
อย่าว่าพี่อาร์ตครับ
ผมบอกว่าผมทุกคนสวยแต่มันสามารถสวยกว่าได้ไง คือมันสามารถสวยขึ้นอีกได้
ก็คือเราก็เลยจะทำการเดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ย สระไม่ใช่สระ <laughs> ไม่ใช่สระผมจะให้ทุกคนเนี่ยกดเซรั่มลงไปบนมือนะครับผมได้ไหมได้ไหมฮะ
ทุกคน
ไม่ได้ด้วย
ไงต่อล่ะ
ทุกคนครับ
กดลงไปบนมือก่อนแล้วเดี๋ยวจะช่วยแล้วก็ให้เขาแบบนับ5 4 3 2แล้วให้เขาลูบผม
ใช่เอาอย่างนี้นะเป็นการที่ขอร้องนะบัสขอ BEUS บ้างนะฮะท้าทาย BEUS ในรอบนี้คือหยิบเซรั่ม Diamond Shine นะครับที่มี Glycon Shine Complex ถึง 10% เนื้อเซรั่มบางเบาแค่ลูบผมก็เงางามทันที 5 เท่า และเงางามได้ยาวนานถึง 100 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นทุกคนฮะบีบ เซรั่ม Diamond Shine ลงที่ฝ่ามือไว้ บีบลงที่ฝ่ามือไว้บีบรอไว้ก่อนนะครับรอไว้ก่อนนะรอไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวบัสจะให้สัญญาณพอให้สัญญาณเสร็จปุ๊บทุกคนลูบไปที่ผมเพื่อสร้างความเงางาม
มันมีก่อนนะนะบีบปุ๊บต้องสางด้วยต้องถูนิดนึงก่อนถูก่อน
โอเค
เดี๋ยวมันจะเป็นก้อนเดียว
โอเค ไทยสามารถบอกเคล็ดลับทั้งหมดได้เลย
พี่แต่ผมว่าเราต้องทำให้มี inner ด้วย
พี่มาสูดีกว่า
ไม่เดี๋ยวผมนับ5 4 3 2 1แล้วทุกคนทำเพื่อผมจะไปสกูบี้ดูป่าป่าทุกคนบ้าง
ขอแบบว่าเอาไปตัด TikTok ได้อะ
ได้
ใครอยากแปะคนซ้ายคนขวาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวครอปให้ฮะ
ไม่ต้อง เอาเลยไหมนับเลยไหมครับพร้อมไหมครับ
พร้อมยังบีบยัง
ใส่มือแล้วนะฮะ
บีบแล้วนะเรียบร้อยนะพร้อมกันนะพร้อมกันนะ
พวกผมมองอยู่นะครับทุกคนพวกผมมอง
สกูบี้ดูป่าป่าเลยนะ
สกูบี้ดูป่าป่า
เสยด้วยนะครับเสย
ถ้าพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว5 4 3 2 1ไป
ไม่ต้องกลัวผมจะเป็นไรครับผมถูเข้าไปเลยครับผมถูเข้าไปเลยครับผม
โอ้โห
โอ้โห
จินเป็นไรจินเป็นไร
ใช่ใช่เกิน
เงามากเงามาก
ไทยเป็นไร
มันไกลมาก
โอ้โห
คือแบบชายเกิน
เอาอีกครับสกูบี้ดูอีกครับทุกคน
มองไม่ได้เลย
สกูบี้ดูป่าป่า
ชายสุดๆชายวิ่ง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 
ไปต่อ
ต้องใส่แว่นเลยครับทนไม่ไหวแล้วโอ้โห
เขาเราอยู่ไอ้ชายจริง
ๆสุดๆ เป็นไงเป็นไงพอบีอัสทำแล้วเป็นไงฮะ
แสบตา
ชายสุดๆ
ชายจริงๆชายจริงๆชายจริงๆ
นี่ because Sunsilk you shine
เออ
ผมว่าพวกเราบัสต้องให้บีอัสหน่อยละ
เออเอาไหมเอาไหม
5 6 7 8
ชายจริงจริง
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 แป๊บนึงนะสองข้างไม่พร้อมกันเอาใหม่เอาใหม่
ทำไมคุณถึงรู้กันนะ
ไม่นัดเลยไม่ได้นัดกันเลย
ให้บีอาร์นะเอาใหม่อีกสักรอบได้ไหม
นับ
1 2 3
ชายจริงจริงชายจริงจริงชายจริงจริง
เย้
ไปดูป่าป่า
ปับป่า คืออะไรวะเนี่ยต้องกลับไปดูแล้วเนี่ย
TikTok เลย
TikTok ดูเหรอครับ
บรรยากาศดีแบบนี้ในเมื่อทุกคนโอ้โหผมเงาชายขนาดนี้ชายวิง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 ขนาดนี้เรามาถ่ายภาพเก็บความประทับใจกันดีกว่า
ใช่เลยนะครับผม
ได้ครับ
ใช่อะไรนะครับ
ชายวิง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 
อ๋อ
ขออีกรอบได้ไหมครับ
ใช่เหมือนจะสนุก โอเคมาถ่ายรูปกันดีกว่าวีฟี่กันดีกว่าฮะทุกคนครับเชิญเลยฮะ
วีฟี
มา
สกูบิดูปับป่า
สกูบิดูเยี่ยยูก็สวยเตา
ชิชิตรงไหล
ปุ้งเลี้ยงมาวาละ
อะไรอะมา
ระวังนะครับในไลน์กลุ่มหมีบราวน์นะฮะ
อ๋อเหยียบตรงไหนดีครับ
ต้องก้ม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 
ทุกคนครับวันนี้บรรยากาศงานของเราแบบอบอุ่นมากน่ารักมากนะครับแล้วก็ชายมากๆวิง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 มากๆเลยครับตอนนี้ในเมื่อวิงขนาดนี้แล้วมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับทุกคนกล้องไหนถ่ายยกมือหน่อยฮะตอนนี้กล้องนี้ถ่ายอยู่นะโอเคถ้ากล้องอื่นถ่ายยกมือนะครับโอเคข้างหลังโอ้ดีฮะดีบางคนยกป้ายไฟฮะบางคนยกป้ายไฟกล้องตัวต่อไปตัวต่อไปโอเคไหมฮะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ทุกคนครับเป็นกล้องวิดีโอภาพเคลื่อนไหวนะพูดพร้อมกันว่าชายวิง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 นะพร้อมกันนะนับนะใครเป็นต้นเสียงดีใครดี
เดี๋ยวช่วยกันครับ
โอเคโอเค
โอเคครับ
ถ้าพร้อมแล้วนับ1 2 3
ชายวิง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 
เย้ เย้
โอเค เดี๋ยวขออีกหนึ่งครั้งเป็น SUNSILK X BUS นะครับ พูดพร้อมๆกันนะฮะ โอเค พูดนะ พร้อมนะกล้องพร้อมนะ SUNSILK X BUS นะ นับนะกล้องพร้อมนะ นับ 1 2 3
SUNSILK
X BUS เย้
เย้
ว้า
วิ่ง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 อีกรอบหนึ่งขออีกหนึ่งรอบฮะอีกหนึ่งรอบ SUNSILK X BUS นะครับ นับ 1 2 3
SUNSILK X BUS
เย้เรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยปรบมือ
เย้
ขอยืนเรียงแถวหน้ากระดานครับยืนเรียงแถวหน้ากระดานได้เลยฮะ
หน้ากระดานครับ
เอาละครับ ตอนนี้งานเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วต้องบอกว่าวันนี้มีความสุขมาก ๆ เลยที่เราได้มาอยู่ร่วมกันที่นี่ในบรรยากาศดีๆ แบบนี้นะครับ ขอเป็นตัวแทนของบัสหนึ่งคนฝากอะไรทิ้งท้ายกับทุกๆคนที่มางานนี้ แล้วก็ฝากถึง SUNSILK Diamond Shine ของเราด้วยครับ เชิญละฮะ
ครับผมก็ช่วงนี้เรามีรายการ Variety ท่องเที่ยวนะครับ ชื่อ
Buzzing Japan
เฮ้ยบัส
ครับ Buzzing Japan ครับผม
Buzzing Japan ครับ
Buzzing Japan
5 6 7 8
Buzzing Japan
on ทุกวันอะไรครับไทยแลนด์
พฤหัสครับผมก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเอง
ครับ
เวลา1 ทุ่มที่ช่อง BUS Because of You I Shine X สีดำครับผมทุกคน
ครับผม
ครับผม
ครับผมแล้วก็
เดี๋ยววันนี้พวกเราจะไป reaction กันนั่นแหละ
ใช่ครับ แล้วก็ขอฝากเพลงใหม่ซิงเกิลที่ 2 ของอัลบั้ม 2 พวกเราด้วยนะครับ ชื่อว่า BB
ครับผม แล้วก็หลังจากนี้ก็ฝากติดตาม cover ของเพื่อนๆแต่ละคนด้วยครับผม
และมีสติกเกอร์ไลน์ด้วยนะครับทุกคนไลน์BUS X SUNSILK นะครับ มีทั้งหมด 8 แอคก็สามารถไป add ได้แล้วครับผม
ครับผม
และสุดท้ายนี้ก็ขอฝาก SUNSILK Diamond Shine ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
นะครับ
ฝากกับทุกคนด้วยนะครับ เอาล่ะ
ฝากด้วยครับ
เป็นธรรมเนียมในเมื่อถึงช่วง <laughs> ทำไมบัสบูมอีกสักหนึ่งรอบ
ลองแบบว่าเอาแบบเอาตอนนี้เลยแบบว่าไม่ต้องให้คิดในหัว จะได้แบบเหมือนเรา sync จัด
เร็วมากรอบนี้
เร็วมาก
อันนี้เกมไว
โหผมพูดอะไรวะเนี่ย
เอานะ พร้อมนะ
มา
ครับ พี่นุ้ยนำให้หน่อยครับ
โอเคได้เลยฮะ ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3
SUNSILK Diamond Shine
ผมสวย
ผม shine
ผมเงา
ผมวิบผมวับ
ผมพริ้ว
ผมเว็บ
ผมวาว
ผมวับผมวิ่ง
ผมเวอร์
ผมวิ่ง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 
เกินใคร
โอ้
ปรบมือให้หน่อยครับทุกคนครับ และนี่คือ
ขอบคุณสำหรับเสียงเพลงครับ
ขอบคุณครับ
โอเค ต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะครับบัสยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับ และขอเชิญประธานนักเรียนต้าเหนิงกลับมาอีกครั้งครับ เพื่อมาถ่ายภาพร่วมกันครับ กล้องไหนถ่ายยกมือเลยนะครับ โอเคเห็นแล้วเรียบร้อย เชิญประธานนักเรียนต้าเหนิงอีกครั้งครับ เอาละฮะ กล้องเตรียมตัวนะครับ โอเคจัดสักครู่หนึ่งจัดระเบียบสักครู่ โอเคเชิญต้าเหนิงครับ ประธานนักเรียนของเรานะฮะ2 ปีแล้วแล้วก็จะอยู่กันยาวๆแบบนี้ตลอดไปนะครับรวมถึงบัสด้วย ช็อตแรกของเรากล้องที่ถ่ายอยู่ ด้านหลังนะครับที่ยกมืออยู่นะฮะยกมืออยู่นะครับโอเคยกกล้องนี้ครับทุกคนกล้องนี้ ถ้าพร้อมแล้วนะครับช็อตแรกของเราเชิญเลยครับคุณพี่นับดังๆได้เลยนะฮะ คุณพี่บอกไม่นับ1 2 3แชะ1 2 3แชะ ถ้าเสร็จแล้วบอกนุ้ยนะ อย่างนะฮะอีกกล้องหนึ่งอีกกล้องหนึ่งยกมือครับกล้องไหนถ่ายยกมือฮะ มองไปที่กล้องที่ยกมือไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับทุกท่านยังอยู่ครบบนเวทีนะครับขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมครับขอเชิญผู้บริหารจาก Unilever คุณจิดานันท์ตันพิทักษ์สิทธิ์ครับเรียนเชิญครับ และขอเชิญคุณวิชพรคณะพงษาครับเรียนเชิญครับ สองผู้บริหารจาก Unilever ฮะขอเสียงปรบมือได้ไหมครับทุกคน จริงๆต้องขอบคุณ Sunsilk นะครับขอบคุณ Unilever ที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับและเลือก คนที่ตัวเองที่ทุกคนรักอย่างบัสนะฮะและต้าเหนิงให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย เรามาถ่ายรูปกันนะครับ มองตรงกลางได้เลยนะครับที่ยกมืออยู่ สวยงามฮะสวยงาม ถ้าเรียบร้อยบอกนุ้ยนะครับ วันนี้ครับเราได้รู้จักกับ SUNSILK Diamond Shine แล้วนะครับหลายๆคนน่าจะได้ทดลองใช้แล้วเรียบร้อยนะช็อตนี้เรียบร้อยนะครับทุกท่านยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมครับเป็นเรียนเชิญทีม Sunsilk ครับเชิญครับ เชิญเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยฮะ ค่อยๆฮะไม่เป็นไรฮะ เชิญเลยครับ ปรบมือให้กับทีม SUNSILK ด้วยครับทุกคน อีกหนึ่งกล้องนะครับ วันนี้เต็มไปด้วยความคึกคักครับโอเคครับขอบคุณทีม SUNSILK ครับขอบคุณครับ ที่เหลือยังอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะครับ ขอบคุณทีม SUNSILK มากๆเลยนะครับ และ ขอถ่ายเพิ่มเติมอีกหนึ่งช็อตนะครับขอเชิญทีมผู้บริหารกรุ๊ปหนึ่งครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับทีมผู้บริหารกรุ๊ปหนึ่งของเรา เรียนเชิญเลยนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความน่ารักชื่นมื่นโอเคไหมครับวันนี้ชื่นมื่นไหมสุดๆวิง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 ไหมฮะวันนี้โอ้โหสุดๆไปเลย <laughs> ตัดคลิปไหมฮะสกูไปดูป้าป้าไหม <laughs> โอเค เรียนเชิญเลยนะครับ โอเคเชิญช่างภาพเลยครับ เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยนะโอเคช็อตนี้เรียบร้อยนะครับขอบคุณทีมผู้บริหารกรุ๊ปหนึ่งครับขอบคุณมากๆครับที่เหลือยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับและจะขอเชิญทีมผู้บริหารกรุ๊ป2ครับเรียนเชิญครับ เชิญเลยครับ มองกล้องกลางนะครับ ทุกท่านบนเวทีครับ มองกล้องกลางเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมผู้บริหารกรุ๊ป2นะครับ ขอบคุณผู้บริหารจาก Unilever ด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณประธานนักเรียนของเราต้าเหนิงด้วยนะครับ ทุกคนครับส่งเสียงดังๆให้กับ Unilever และ Sunsilk ครับ ถ้าอยากเห็นบัสอยู่กับ Unilever และ Sunsilk ปรบมือดังๆเลย และช็อตสุดท้ายครับเป็นบัสเท่านั้นนะครับ เชิญเลยครับ กล้องไหนถ่ายเชิญเลยครับ ช็อตสุดท้ายแล้วครับ วันนี้ฝากแฮชแท็กนะครับ SUNSILK ผม shine วิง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  X BUS SUNSILK Diamond Shine และ Sunsilk Thailand ครับ โอเคไหมฮะช็อตนี้เรียบร้อยนะครับ เอาละฮะหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวบัสยังอยู่กับเรานะครับ เดี๋ยวบัสจะไปถ่ายรูปในงานของเรา และเดี๋ยวจะกลับมาล่ำลาทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับ แต่ตอนนี้ ส่งเสียงดัง ๆ ให้กับบัส ขอบคุณครับ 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 ทุกคนยังอยู่กับเรานะบัสยังอยู่กับเรานะ เดี๋ยวบัสจะกลับมาเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับ เดี๋ยวเขาจะกลับมาลาทุกคนอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เขาจะไปถ่ายรูปนะครับ ในงานของเราก่อนนะฮะ เอาล่ะ วันนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศ ดีมากๆ มีความสุขมากๆ มีความสุขมากๆเลยนะครับ และต้องขอบคุณ BEUS ทุกคนและแขกผู้มีเกียรติทุกคนรวมถึงสื่อมวลชนทุกท่านด้วย ที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในครั้งนี้ มาร่วมห้องเรียน มาร่วมชั้นเรียนกันในครั้งนี้นะครับ และหวังว่าทุกคนจะมีความสุขและกลับบ้านไปพร้อมกับรอยยิ้ม ยังไงก็ต้องฝากทุกท่านด้วยกับ SUNSILK Diamond Shine นะครับ อยากผมเงาสวย shine วิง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 ต้องใช้ SUNSILK Diamond Shine วันนี้ครับ ทุกอย่างออกมาได้มีความสุขมาก ๆ เลยนะฮะ และฝนทำไมฮะ เงียบกริบเลยนะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าเจอนุ้ยรับรองแรงแน่นอนนะฮะ <laughs> request ได้เลยนะฮะ ช่วงหน้าฝน request MC นุ้ยเลยรับรองทำไมฮะ เงียบกริบ <laughs> เอาล่ะ วันนี้ล่ำลาแล้วนะครับทุกคนหมดหน้าที่ของนุ้ยแล้วครับ หวังว่าจะได้กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีความสุขมาก ๆ เลยครับ สวัสดีครับ